สั่งครั้งที่ ห้าร้อย ผบ.ตร.กำชับห้ามพนักงานสอบสวนช่วยราชการแก้ปัญหางานสอบสวนคนไม่พอผู้บัญชาการผู้บังคับการต้องรับผิดชอบเร่งสร้างขวัญกำลังใจเพิ่มเงินแยกสายงานให้มีความเจริญก้าวหน้าหวังว่าจะเสร็จก่อนเกษียณพันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้เงินไม่ใช่หัวใจของปัญหาแต่แท้จริงเป็นเพราะพนักงานสอบสวนไม่มีความเจริญก้าวหน้าเป็นตำรวจชั้นสองทำงานสอบสวนนานแค่ไหนก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนหัวหน้าสถานีไม่ได้ซ้ำเอาคนไม่มีความรู้ทางกฎหมายมาเป็นหัวหน้าสร้างปัญหามากมายเช่นสั่งให้ไม่รับแจ้งความรับคำร้องทุกข์จากประชาชนผู้เสียหายง่ายๆเป็นการสั่งที่ผิดกฎหมายทำให้พนักงานสอบสวนถูกร้องเรียนมากมายปีละกว่า สี่พัน ผบ.ตร.สั่งเสนอแนวทางแก้วิกฤตขาดแคลนพนักงานสอบสวนเป็นรูปธรรมใน สิบห้า วันย้ำห้ามนำพนักงานสอบสวนช่วยราชการหากถูกร้องเรียนผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องรับรองหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตร.พลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิประธานชมรมพนักงานสอบสวนตำรวจพร้อมด้วยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ผู้เริ่มก่อตั้งชมรมพนักงานสอบสวนพลตำรวจเอกวินัยทองสองพลตำรวจเอกศักดาเตชะเกรียงไกรที่ปรึกษาชมรมพนักงานสอบสวนเข้าพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ตลอดจนผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีผู้บังคับการกองอัตรากำลังผู้บังคับการกองทะเบียนพลเพื่อร่วมหารือและยื่นหนังสือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขและพัฒนางานสอบสวนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าได้รับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตพนักงานสอบสวนที่ถือเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมคือปัญหาการขาดแคลนพนักงานสอบสวนการกำหนดตำแหน่งเลื่อนไหลให้พนักงานสอบสวนรวมทั้งเงินประจำตำแหน่งของพนักงานสอบสวนทั้งสามเรื่องได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการไปแล้วก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันได้มีข้อสั่งการไปแล้วว่าได้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการในการเกลี่ยกำลังพลไปช่วยในสถานีตำรวจที่มีปัญหาไม่ให้ไปกระจุกอยู่ในกองบัญชาการหรือกลุ่มงานสืบสวนโดยสั่งการให้รายงานผลการดำเนินการที่เป็นตัวเลขจริงมายังตนเองภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ซึ่งจะตรวจสอบซ้ำอีกครั้งด้วยครั้งนี้ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาให้เห็นเป็นรูปธรรมภายใน สิบห้า วันเพื่อให้ตนเองสามารถดำเนินการได้ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการโดยจะต้องย้ำกำชับเรื่องการห้ามนำพนักงานสอบสวนไปช่วยราชการไม่ว่าจะเป็นสำนักงานของผู้ใดก็ตามเพราะถือว่าเป็นการทำผิดตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า หากจะนำพนักงานสอบสวนไปช่วยราชการจะต้องมีบุคคลมาทดแทนซึ่งข้อสั่งการนี้จะเน้นไปที่สถานีตำรวจโรงพักต่างๆหากมีการร้องเรียนในลักษณะดังกล่าวจะถูกส่งมาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตรงและผู้บังคับบัญชาจะถูกดำเนินมาตรการทางปกครองหนึ่งสองหนึ่งด้วยผบ.ตร.กล่าวด้านพันตำรวจเอกวิรุธกล่าวกับสืบจากข่าวว่าเงินไม่ใช่หัวใจของปัญหาแต่แท้จริงเป็นเพราะพนักงานสอบสวนไม่มีความเจริญก้าวหน้าเป็นตำรวจชั้นสองทำงานสอบสวนนานแค่ไหนก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนหัวหน้าสถานีไม่ได้ ซ้ำเอาคนไม่มีความรู้ทางกฎหมายมาเป็นหัวหน้าสร้างปัญหามากมายเช่นสั่งให้ไม่รับแจ้งความคำร้องทุกข์จากประชาชนผู้เสียหายง่ายๆเป็นการสั่งที่ผิดกฎหมายทำให้พนักงานสอบสวนถูกร้องเรียนมากมายปีละกว่า สี่พัน พันตำรวจเอกวิรุธกล่าวสืบจากข่าวรายงาน